สบายดีทุกคนสบายดี ทางจำปาสักแกนหัวขัวนี่แหละ ไปกันทุกคน อันนี้ก็คือขัวลาวญี่ปุ่น ขัวลาวญี่ปุ่น ข้ามไป เมืองโพนทอง บรรยากาศช่วงช่วงบ่ายๆ ร้อนแน่น้อยหนึ่ง บ่น้อยแหละสามสี่สิบองศานี่แหละเมืองปากเซตอน มีทีมงานไปก่อนจ้ะทีมงานไปก่อน แล้วไปส่งเติมทีมงานก็คือทีมงานของพวก ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันช่วงนี้อากาศร้อนหลาย ร้อนเลยแหละ นะภูสะเหลา เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาขึ้นภูสะเหลา คนอาจจะเห็น หลายๆคลิปเลยแหละเขาขึ้นไปแต่เขากำลังเริ่มเฮ็ดคลิป จะพาขึ้นไปเบิ่งในช่องเฮานี่แหละ แต่ตอนนี้ไปเล่นน้ำก่อน ไปไปกันทุกคน อ่าตอนนี้เขาก็ข้ามมาจาก นครปากเซแล้วนะ นี่ก็จะเป็นตีนภูสะเหลา ขับรถไปอีกประมาณสิบกิโลพี่น้อง สิบกิโลทุกคนสิบกิโล เนี่ย ทุกคนฮอดแล้วเด้อทางเขา <laughs> ลืมเปิดกล้อง เอ่อทางเขาก็ ยากแน่น้อยนึง เพราะมันเป็นทางลาดเด้ทางเก่า สาว <laughs> ทางนี้ทางเดิมแต่ทางใหม่ก็ไปทางนั้นก็ได้ทางแคมป์คลองก็ได้ นี่ทางเก่าเป็นทางลัด ก็จะไกลแน่ ถ้าว่าไปทางนั้น ทางใหม่อ่ะทางที่เขาตัดใหม่แคมป์คลองอ่ะมันก็ ก็ดีแน่น้อยหนึ่ง ดีเติบแหละ เออ ก็ดีเติบ รถใหญ่ไปได้ทางนี้ก็รถใหญ่ไปได้สบายแต่ว่ามันก็จะคุกคักแน่นิด โอ้ ไปกันต่อทุกคน ยังอีกเกือบสิบกิโลแล้ว ตอนนี้ก็จะประมาณ สามโมงปลายห้าสี่โมง เพื่อฮอดผมก็จะประมาณอีกครึ่งชั่วโมงพุ่นแหละ อ่าขี่รถชมวิววิวทัดป่าแถวนี้ไปเลย ตามหอย โอ้เงื่อนงามเนาะ ใครที่บ่เคยมาก็ตามมาได้เด้อ ก็หลงก็หลงไปนำกันนี่แหละ <laughs> กับเคยมาแล้วแต่ โดนแต่ปีสองปีอ่ะสิบ่จื่อทาง เด้ฮอดทางอ่าทางดำแหละ ถ้ามาทางนี้ก็จะไวแน่ถ้าเฮามาทางตรงเลยฮะ ขวามือจะตรงกันมาเลย ของรถสีดำกายมา มันก็ คุกคักเป็นบางหม่อง นี่เฮามาทางนี้ อันนี้ไปซ้ายมือเลย ง่วงง่วงง่วงคอยคอยคอยเด้อคอยเด้อ คอยง่วง เออ บิ๊กไบค์ ต้นไม้ใหญ่ยังมีให้เห็นอยู่ไหน ยังหลงเหลืออยู่ บ่รู้ว่าต้นหยัง โอ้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  อ่าพี่น้องยูทูบเบอร์คนไทยเขาก็มาหลายเลยทางนี้ มาหลินหาดมาหลินน้ำกัน นั้นพี่น้องป้องไปเฮาถ่ายอยู่หาดแล้วตอนลูกสาวอะไรกันเมียอะไรกันลุงป้าอาอาวเฮาทั้งหลายไปรอถ่าแล้วแต่เฮาติดภารกิจก็เลยตามมานำหลังอ่ะไปกันต่อทุกคนอีกสิบกิโลไปอ่าขี่ไงตัดภาพมากก็ฮอดแล้วทุกคน สิ่งรถสิบกว่ากิโลรถจักรฝากใช่ไหมฮอดแล้วฮอดแล้วร้อนร้อนเร่าร้อนเร่าปีเอ็น
เอาสิพันบ่น่ะ
ก่อนลงหาดก็จะมีเครื่องขายซื้อน้ำก่อน
มีมีฮะครับมีมีอยู่หาครับปีหันเบิดแต่บ่เห็นน้ำลายอยู่อยู่บ่น้องตีมีแต่คน
เป๊ปซี่
อยู่ตรงหน้ากันเว้นน้ำทิ้งหน้าโลก
อะไรอย่างเป๊ปซี่คลายร้อนคลายร้อนเท่าไหร่
คนละสิบพัน
คนละสิบพันไก่ โอ้ยแม่เฒ่าเราก็จะมาเที่ยว
ไปก่อนเด้อหน่อยเขาสิไปก่อนไปก่อน
<laughs>
ไปไปก่อนไป
อ่าๆเขาไปก่อนเด้อ
เออไปก่อนไปก่อน
โอ้ยแม่เฒ่ามาเที่ยว ขัวใหม่ขัวใหม่โอ้น้ำก็ค่อนค่อนข้างหลายอะนะปีก่อนก่อนสองปีก่อนน้ำบ่หลายปีนี้น้ำหลายอยู่หลายเติบขึ้นหลายเติบเออลืมบอกไปมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อพักของราชการเป็นวันแรงงานวันกรรมกรภาคส่วนหนึ่งก็ได้พักภาคส่วนหนึ่งก็ได้เฮ็ดเวียกสืบต่อกันไปเนาะไผเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดต่อไปไผได้พักก็พาครอบครัวมาผ่อนคลายคลายร้อนช่วงนี้อากาศร้อนหลายจะเห็นปลาบ่น้อนี่ช่วงนี้ปลาเพียได้ช่วงนี้หาดขี้กาโอ้ปีก่อนนี่หาดพ้นหลายได้ปีนี้หาดหาดจมเลย
นั่นมาแล้วว่าสิบ่อาบน้า
อยู่ไสน้อทุ่งขาวนี่น้อเด็กๆดิ้นม่วนกัน นี่
บาบี้พาดูหน่อยแน่
ฮะ
บาบี้พาดูหน่อยแน่
สบายดีกล้องไอ้ดีลูก
สบายดี
เออ
แม่
โอ้ยอันยอง มาแล้ว เฮ้ยเลย มาหาต้องสั่งนี่
แล้วก็ซักแม่แล้วก็ซักเมียดิ
เบิดแล้ว เออยองยองยอง
ยกยกยก
คุณแม่น้ำอยู่คุณแม่น้ำอยู่คุณ
แม่น้ำไม่ต้องแม่น้ำ
คุณแม่น้ำอยู่คุณแม่
ผู้นี้แม่อยู่โคก
ผู้นี่แม่อยู่โค อันนี้ผู้บ่าวกำลังมาใหม่ พาพาพาลูก เอาปีมันคือมืด
โอ้ยมันเปียก
เตยมาใหม่เตย
มามามา
มาว่าตัวนี้พอออกมาน้ำล้างหันคืนนั่งเลยเด้อ
เดี๋ยวที่ว่า
จะสิกินอีหยังนี่
กล้องนาก็ได้เฮ้ยปินเป็นกล้องนา เฮ้ยจอนา
ไฮ มาลินหาดมาลินหาด
ย่างไปผุดไปบ่บ่พูแม่น้ำใส่แว่นตาที่เราล้อมลำไปเอาไว้เถอะ เออ พูดสาหัวอยู่กับมีกันบุญสาหัวได้อีก
ชี้ออกแล้วบ่
อ่าอย่าไปสาหัวเลย
โอ้ ยไปซาหัวไอ้สร้างอยู่ผัว
เอาเอาเอาไปเอาไปเอาไปเอาทางนี้ไป เอาก้ม
หาโอ้ย ห้องผู้ใดหาเหียบริเสียดายเด้
ปล่อยเองต้องปล่อยเอง
เข้าไปเลยได้ดีเอาเขียด เข้าไปเลยไปหาเขาได้เข้าไปเลย เขา ขาบ่เทิงกับเขียดตายโลดเขาคือกับเขียดเขาคือ ดึงกูไปในป่าอีหามึงขากูบ่เทิง เอ้ยเขียดเห็นบ่เห็นบ่ออกมา ออกมาตัวที่ตัวแดนเห็นบ่เห็นบ่บ่ไหลแล้วเขาเป็นแน่นี่เด้อ
พาดูหน่อยแน่ บาบี้พาดูหน่อยแน่
เออเออบ่ไหลแล้วเป็น ขี้ออก
บาบี้พาดูหน่อยแน่
สิไปทาย อยากไปทายคุ้ยแมวน้ำอะไร
ตาบุดา มีผ้าดูเลยแน่ มาบอกใจเราสิจ๊ะ
โอ้ น้ำไหลเย็นสบายเด้อบัด
ยา
มิ่ง
เอาเจ้าหัวเราแน่จะไม่ได้
เอ๊ะต้องบอกแฟนขึ้นมานั่งนี่นี่ที่มาไหม
เมาแล้วเมาแล้ว
อันนั้นเด็กตัวเก่า
โอ้ยแบบบีบฝ่ามา
ตอนแรกว่าจะว่ามี
ฮะ
เขาสี่เท่าไหร่ หน้าห้องจอนมาจอน
นี่เลยล่ะ
โอ้นี่วะ
อืม
ไม่ใช่หยอเนาะ จะมีเขาบริษัทเนาะมีแต่
เด้งเอาขวานี้มาถอ
กินยังก็กินได้เนาะกินน้ำยังไง เสียปุ้ย
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บทั้งมวลเด้อบัดนี้เด้อ
จัดคำโตโต เอ้ย สาหัวกัน จุ่ม จุ่มน้ำก็ได้เด้อ กันนะ <laughs>
ลูกจะได้เฮ้ย
เบิ่งสองสาวมาถ่ายเบิ่งสาวเออภาพสวยภาพสวยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ลำตา
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
มึงน่าขอสิลอย
เอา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 เข้าแม่เข้าแม่เข้าแม่ไปตอนนี้จะพาเด็กๆไปลองแกงก็วันแกงดอกเป็นน้ำแห้งนี่แหละแห้งระดับหนึ่งเอ้ยตอนนี้ตะเวนกำลังลับขอบฟ้าบรรยากาศค่อนข้างดีวันนี้คนค่อนข้างหลายเติบอยู่อันนี้เนี่ยไปตามช่องนี้เลย
น้ำแห้งเวอร์
นี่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 เขานี่เอาช่องนี้
น้ำแรงมากค่ะทุกคน
มันสิรอดบ่มือนี้
มาดึงมาดึง
เออ
ได้แล้วค่ะ
ห้ามติงเด้อโอ้
นับกี่คนอีสะเออ เออ ตูมันจม ตูตัวไหนมันเป็นอันนี้ค่าห้าครึ่งหนึ่งเดี๋ยวประจังค่ะ
อ่าเพิ่นไปก่อน
มันเอามันกล่องลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือเนี่ยถือถือเออเออมันห่วงมันทายแล้วจับดีเลยห้ามติงเด้อทายไปรอบๆโลดเออค่อยๆดีละได้ไปมิก
บ่เห็น มันเอากระป้าไป
จิ้มหน้าจอกันอยากเห็นกล้องกล้องหน้าก็เห็นปิ้นไปสักจับ
อ้าวพี่นี่บ่นี่บ่
ว้าปิ้นรถเออ
นี่นะคะ This is my family เรานั่งอยู่ตรงนี้ นี่ สวยเวอร์ นี่วะ สิโอ้ยนึกว่าจะคีดินเอ้ยโอ้ยนึกว่าจะคีนนะ
มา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 โอ้อาจารย์โอ้
เจ้าเจ้าเจ้าโอ ขอบ้คุณขอบคุณนะ
ยขอบมุกขอบใจหลาย ขอบมุกขอบใจหลาย
ได้ใครมันเจ้าเจ้าเจ้า
เด้อไผไผ
เอาละแต่ว่าอัน พี่โอ้อัน หน้าป้าเด้อ
หาปลาเนาะ
หน้าป้าหน้าป้าสิโทโทเอาเด้อให้แสงโตโตเอามา
โอ้ โอเคโอเคโอเคน้องชายมันว่าอยู่
แต่สิเอาเอากระตูไปไว้อยู่อยู่ท่านนะเออเอากระตูไปไว้ท่าอยู่เออ
อะไรครับ
แสงมากิน
เด้อไผไผไผอยากมาอุดหนุนมา
ค่ะ
เออ
มาได้เด้อถุงขาวบ่พอ
เออทุ่งทุ่งสีขาวทุ่งสีขาวเออความหักความแพง
ถุงสีขาวเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
มีเท่านี้ละพี่น้องเออ
ไปหามาแวมาอุดหนุนได้มาอุดได้
ไปหามาแบ่ โน่นนะ
เนาะทุ่งสีขาวทั้งพอเฮาโอเคไอ
โดยโดย โดย โดยโดย
อาหารแซ่บเครื่องดื่มก็โอ้คัก
เอออ่า
ถุงสีขาวแม่นโตพี่พ่อแหละนี่
โดยโดยโดย
มาอุดหนุนเพิ่นได้
เออ
อ่าผู้นี้แหละเนาะทีมงานเฮาบ่ได้ลิ้นจนเมื่อยสิได้กลับแล้ว
เอากลับกลับกลับ
อ่า
บัดนี้เออใช่ครับน้องแรก
อ่า โอเค เด็กจะเมื่อยโอ้คักหลายคักหลาย
เด้อ
ดีไหม
เจ้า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 
โอเค
อ่า โอ้แต่จันดูอีกคนสิบ่มามาเก็บดูอีกหรอก
เบิดแล้วบ่เครื่อง โอ้วิวสวยวิวสวยตะเว้นรับขอบฟ้า
ตะเวน เฮ้ย เป็นยังมันคือดังเลย
ใส่หมอกนะ เวลาเฮากด บันทึกเด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำพุงลอง
โอ้ยชุ่มเย็น วิวสวยวิวสวย ไปย่างย่างย่างใส่ละลูกจ้ะ
เด้
นางนางเฮ็ดไอ้นะมันคือของพี่พี่ว่าเฮ้ย เออเป็นจะสร้างน้องมันเอาบัวแล้ว
นี่มันไหลเนาะนี่น้อย
โอ้อยู่นี่น้ำไหลดีแล้วอยู่นี่
เออนะน่ะไม่นี่ค่ะ
ไปในแต่บอกขี่นะ
ไอ้นี่มึงหนึ่งท่านะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเหี่ยววะเนี่ย
มันออกมันออก มันไม่ติดทรง ไปคืน
โอ้บรรยากาศดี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  สิบเต็มสิบเลยบรรยากาศ แต่มาสองคำนะครับ
ไผคือรถประธานอย่ายางเด้อไผ
อากาศก็ค่อนข้างเย็น
รอดทางไปก่อนยังออกเออ
ฟ้าเดิน ฮอดรถแล้ว เด้อทุกคน จังใดก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะ เพื่อเป็น กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะ เมื่อยหนึ่งย่างขึ้น เอา เจอกันคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย